สาเหตุที่ ที ดี ไอ วิเคราะห์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเพราะนโยบายของแต่ละพรรคมันดูเพ้อฝันเกินไปหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงฮะ
เอ่อจริงๆสาเหตุนะครับที่มาศึกษานะครับคุณออฟเพราะว่าประชาชนได้ยินพรรคการเมืองหาเสียงใช่ไหมครับ
ครับ
เสนอว่าจะให้สวัสดิการอย่างโน้นอย่างนี้จะแจกเงินนะครับมากน้อยกันแตกต่างกันนะครับก็ต่อสู้กัน
อืม ครับ
ประชาธิปไตยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้รัฐบาลต้องตอบสนองต่อประชาชนแต่ว่า
ครับ
ประชาชนทราบหรือเปล่าว่าถ้าจะได้นโยบายกอไก่ขอไข่นะครับจะเลือกพรรคไหนแล้วเราต้องเสียอะไรเพราะว่าการที่จะได้เงินมานะครับจะได้สวัสดิการมาไม่ใช่ของฟรีเหมือนเราไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับเราจะซื้อกระเป๋าใบหนึ่งเรารู้ว่าได้กระเป๋าใบนี้
อืม ครับ
กระเป๋าก็ต้องมีราคาติดไว้ใช่ไหมครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชน ในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงนะครับควรจะได้รู้ในการแข่งขันเพื่อการเลือกตั้งรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็มีกติกาอยู่แล้วนะครับว่าพรรคการเมืองก็จะต้องแจ้งนะครับนโยบาย
ครับ ครับ ใช่
ที่จะต้องใช้เงินใช้ทองต่อกกตนะครับทีนี้ก็แจ้งกันมาแล้วน่าจะสองอาทิตย์แล้วนะครับพวกเราก็เฝ้าติดตามดูอยู่ว่ากกตนะครับจะมีท่าทีอะไรหรือไม่ก็ปรากฏว่าก็มีประเด็นนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้าย
ครับ อืม แต่ ครับ
ก็ไม่ได้มีการทำให้ข้อมูลที่ประชาชนจะใช้ในการตัดสินใจนะครับมันปรากฏชัดขึ้น
ครับ
ในฐานะที่เป็นหน่วยงานด้านวิชาการนะครับก็อยากจะมี
อา ครับ
ส่วนร่วมในการสร้างประชาธิปไตยนะครับให้ประชาชนได้มีข้อมูลในการตัดสินใจให้ครบถ้วนรอบด้านถ้าจะไปซื้อของก็ต้องมั่นใจว่าไม่มีราคาแอบแฝงอยู่เช่นติดป้ายไว้เท่านั้นเท่านี้ถึงเวลาวันหลังมาชาร์จเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ระดมกำลังนะครับแล้วมาทำข้อมูลกันก็เลยปรากฏข้อมูลอย่างที่คุณออฟเล่าให้ฟังเนี่ยครับ
อืม ครับ ครับอา
แต่ละพรรคบอกว่าตัวเองใช้เงินเท่าไหร่แต่ถึงเวลาจริงๆ
ครับ
เราพบว่าใช้มากกว่าที่ แจ้งไว้แทบทั้งสิ้นเลยนะครับ
<chuckles> ครับอาจารย์ผมขออนุญาตไล่เรียงไปทีละพรรคเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตเริ่มจากภูมิใจไทยเพราะว่าดูจากเอกสารแล้วเนี่ยก็คือว่า เอ่อใช้เงินมากที่สุดเลยถ้าเกิดว่าตามที่ทีไอวิเคราะห์มาก็คือเกือบสองล้านล้านบาทแถมยังรายงานนโยบายไม่ครบอีกต่างหากอ้าวให้อาจารย์ขยายความของภูมิใจไทยหน่อยฮะ
ครับภูมิใจไทยนะครับเขารายงานต่อกกตนะครับว่าเขาจะใช้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทใกล้ๆสองล้านล้านอย่างที่คุณออฟพูดนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าเพื่อเป็นธรรมกับเขานะครับเงินจำนวนมากเลยเกือบทั้งหมดเลยนะครับเอาไปลงโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ทำเขตเศรษฐกิจภาคใต้นะครับน่าจะ หนึ่งจุดเจ็ด
ครับ
ล้านล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าแปลกใจก็แปลว่าในทางการเมืองนะครับคงไปวิเคราะห์กันต่อดูแล้วกันในบรรดาผู้เชี่ยวชาญว่าพรรคที่มีฐานเสียงนะครับอยู่ในภาคอีสานเยอะใช่ไหมครับจะไปลงโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในทางภาคใต้นะครับอันนั้นก็เป็นประเด็นการเมืองซึ่งพวกเราก็คงไม่เข้าไปแตะนะครับ
อืม ครับ อ๋อ
แต่ว่านอกจากจะใช้เงินเยอะที่สุดนะครับ
ครับ
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านแล้วในบรรดาหกพรรคเนี่ยภูมิใจไทยยังมีข้อน่าสังเกตนะครับอีกสองจุดจุดแรกก็คือใช้สิ่งที่เรียกว่าเงินนอกงบประมาณค่อนข้างเยอะด้วยนะครับปีหนึ่งจะใช้
อืม ครับ
เจ็ดแสนล้านบาท เจ็ดแสนล้านบาทนี้เยอะขนาดไหนก็
ครับ
เท่ากับงบลงทุนแต่ละปีแหละครับทุกวันนี้นะครับเราเวลาทำงบประมาณนะครับต่อสภาเสนอขึ้นไปก็จะมีงบประมาณที่เป็นงบประจำนะครับเงินเดือนข้าราชการอะไรต่างๆกับไอ้ส่วนที่เรียกว่างบลงทุนแต่ละปีก็จะมีงบลงทุนเหลือประมาณแค่เจ็ดแสนล้านบาททีนี้ภูมิใจไทยจะใช้เงินนะครับในการหาเสียงเนี่ยเฉพาะส่วนนี้ก็เกือบเกือบสองล้านล้านแล้วยังบวกกับส่วนที่บอกว่าไม่ใช่งบประมาณอีกเงินนอกงบประมาณคืออะไรครับก็คือไปหาวิธี
ครับ อืม
ใช้เงินจากกองทุนตรงนั้นตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆเงินนอกงบประมาณก็มีต้นทุนนะครับไม่ใช่ไม่มีต้นทุนเพราะฉะนั้นแปลว่าต้นทุนการเงินของพรรคเนี่ยเยอะกว่าที่พรรคพูดไว้เยอะเลยนะครับ
ครับ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
ภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองซึ่งแจ้งต่อกกตนะครับว่าจะทำนโยบายอะไรบ้างนะครับที่ใช้เงินใช้ทอง
ครับ
แต่ยังปรากฏว่าแจ้งไม่ครบนะครับพวกเราก็ไปเปิดเว็บไซต์ภูมิใจไทยนะครับดูป้ายโฆษณาต่างๆพบว่าภูมิใจไทยยังมีนโยบายอีกเยอะที่หาเสียงกับประชาชนจริงๆแต่ถึงเวลา
ครับ ครับ ไม่ได้แจ้ง
แจ้งกกตว่าใช้เงินหรือเปล่าไม่ได้แจ้งซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่สำคัญ
อา
แล้ว
ครับ
หลายนโยบายที่ไม่แจ้งนะครับใช้เงินใช้ทองเยอะด้วยนะครับเช่น
อืม
นโยบายพักหนี้สามปีนะครับปลอดดอกเบี้ยนะครับให้คนละไม่เกินหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับอันนี้ก็โฆษณาลงเว็บไซต์ของพรรคนะครับอยู่ตาม
อือๆ ครับ แล้วก็พูดในหลายเวทีด้วยครับ
ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้พอไปดูเอกสารที่ยื่นต่อกกตซึ่งทุกคนเข้าไปเว็บไซต์กกตไปเราดาวน์โหลดมาได้ก็จะไม่พบรายการนี้ถามว่ารายการนี้แพงขนาดไหนนะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่คำนวณมาแล้วบอกว่าปีหนึ่งนะครับถ้าพักดอก
ครับ อืม
พักหนี้เนี่ยนะครับน่าจะประมาณสามแสนล้านบาทเพราะฉะนั้นพักดอกพักหนี้นะครับสามปีก็คือเก้าแสนล้านบาทเพราะฉะนั้นก็บวกกันเข้าไปอีกนะครับ
ครับ
จากสองล้านล้านบาทก็บวกเงินนอกงบประมาณเข้าไปแล้วก็บวกส่วนที่ไม่แจ้งส่วนนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็เกินสามล้านล้านบาทไปแล้วอันนี้ก็เรียนตามตรงก็ตกใจแล้วก็ไม่ใช่นโยบายนี้นโยบายเดียวนะครับภูมิใจไทยยังมีนโยบายที่ไม่แจ้งกกตนะครับ
อืม ครับ อืม
นโยบายเกษตรร่ำรวยนะครับรู้ราคาก่อนปลูกอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
นโยบาย ฉายรังสีมะเร็งฟรีนะครับฟอกไตฟรีทุกอำเภอซึ่งก็คงจะต้องเอ่อมีการจะฟอกไตก็คงต้องซื้อเครื่องฟอกไตใช่ไหมครับกระจายไปอำเภอต่างๆทั่วประเทศอ่าและแต่ว่าส่วนนี้ก็ไม่ได้แจ้งกกตเพราะฉะนั้นเงินที่พรรคภูมิใจไทยรายงานต่ำกว่าความเป็นจริงเยอะนะครับแม้ว่าจะเป็นพรรคในหกพรรคที่ใช้เงินเยอะที่สุดนะครับ
อืม ต้องมีต้นทุนอยู่แล้ว ครับ ครับ อา <chuckles> สูงสุด ครับๆเออ
ก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนซื้อของเราอยากจะได้จากภูมิใจไทยมันมีราคาแอบแฝงอยู่ซึ่งเขายังไม่ได้บอกเราเต็มๆยังมีพวกนโยบายรถเมล์ไฟฟ้านะครับราคาสี่สิบบาทอะไรพวกนี้อีกไม่เกินสี่สิบบาทพวกนี้
อา ครับๆ อืม ๆ
ก็ไม่แจ้งกกตนโยบายฟรีโซลาร์เซลล์ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์เดือนละหนึ่งร้อยบาทพวกนี้ก็ไม่แจ้งกกตครับ
ครับ อา
นี่ก็คือ ข้อสังเกตของภูมิใจไทยนะครับที่ผมคิดว่าประชาชนก็ควรจะได้พิจารณาประกอบด้วยนะครับ
ครับ ๆ อืม ครับ อาจารย์ขออนุญาตไปต่อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ครบทุกพรรคนะฮะ ไปที่เพื่อไทยกันต่อเลย เพื่อไทยเนี่ย ถ้าตามที่แจ้งก็คือ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท ผ่าน เจ็ดสิบ นโยบาย แต่ว่าข้อสังเกตของ ที ดี ไอ ก็คือ มองการขยายตัวเศรษฐกิจดีเกินจริง หลายนโยบายไม่สามารถดำเนินได้ด้วยการบริหารงบประมาณแผ่นดินปกติ อ่ะ อาจารย์วิเคราะห์ของเพื่อไทยหน่อยฮะ เป็นยังไง
ครับเพื่อไทยอย่างที่คุณอ๊อฟบอกนะครับจะใช้เงินก็สูสีภูมิใจไทยนะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วไอ้ตัวสำคัญที่สุดตัวหนึ่งก็อย่างเช่นแจกเงินดิจิทัลให้ประชาชนคนละหมื่นหมื่นบาทใช่ไหมครับซึ่งส่วนนี้ก็ใช้เงินสัก
อืม ฮะ ครับ
ห้าหก แสนล้านบาทนะครับ แล้วถ้าเราไปดูไส้ในนะครับเราก็จะเห็นว่าเขาระบุว่าเขาจะเอาเงินมาจากที่ไหน นะครับ
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทคูณกับประชาชนคูณเข้าไปก็ได้ ห้าหก แสนล้านบาทตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเขาบอกว่าจะมีรายได้มาจากสี่แหล่งนะครับแหล่งหนึ่งก็คือเอามาจากรายรับภาษีนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นกว่าปีก่อนหน้านี้เพราะเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวเขาก็คิดว่าจะได้ส่วนนี้มา
ครับ อืม
สองแสนหกหมื่น ล้านนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เกินความเป็นจริงมากมายอะไรนะครับส่วนนี้ไม่ได้เป็นปัญหา
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาคิดว่าพอเขาใส่เงินเข้าไปในระบบนะครับเศรษฐกิจไทยมันจะเติบโตขึ้นและมันก็จะได้เก็บภาษีกลับมาถ้าพวกเราฟังเขาชี้แจงเราก็จะได้ยินว่าเขาพูดประเด็นนี้หลายครั้งใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืมครับ
เขาคิดว่าจะได้เงินส่วนนี้มาอีก หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ แล้วก็จะไปจัดสรรงบประมาณเกลี่ยไปเกลี่ยมาจากงบเดิมนะครับก้อนเดิม แทนที่จะลงตรงนั้นมาลงตรงนี้ก็จะได้อีก หนึ่งแสนล้านบาทแล้วก็จะไปบริหารสวัสดิการซ้ำซ้อนอีก
ครับ
เก้าหมื่น ล้านบาทไอ้ตรงนี้ก็
อืม
รวมไปรวมมามันก็จะได้ ห้าจุดหก แสนล้านบาทอย่างที่เขาโฆษณา แต่ถ้าไปดูไส้ในนะครับมันจะมีส่วนที่ผมอยากจะให้พรรคเพื่อไทยนะครับให้ข้อมูลประชาชนให้ให้ครบนะครับเช่นบอกว่าจะเอาเงินมาจาก
ครับ อืม
รายรับภาษีของรัฐนะครับจะเอาเงินมาจากการเกลี่ย งบประมาณเดิมนะครับหรือตัดสวัสดิการที่ซ้ำซ้อน ส่วนพวกนี้แปลว่ามันต้องมีการเสียเกิดขึ้น ที่เขาพูดว่าจะได้เงินคนละหมื่นหมื่นบาทนี่นะครับคือพูดส่วนที่ได้ใช่ไหมครับแต่ส่วนที่เสีย
ครับ ใช่
จะเสียอะไรเช่น
เออ
สวัสดิการอะไรซ้ำซ้อน เช่น
อ๋อ
สวัสดิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ถือว่าซ้ำซ้อนหรือเปล่า
อา
คล้ายๆได้ยินแว่วๆว่าเขาก็บอกว่าส่วนนี้ก็ไม่ตัด แล้วจะไปตัดอะไรครับเพื่อให้ได้มา
อืม
เก้าหมื่น ล้าน ก็ควรจะต้องระบุนะครับว่าเอาละถ้าคุณอยากจะได้
อืม
หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะครับ
ครับ
ก็ควรจะบอกด้วยว่าเออจะเสียอะไรไปเพราะในโลกมันไม่มีของฟรีนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
แล้วก็ ไอ้ส่วนที่บอกว่ามองในแง่ดีเกินไปก็คือส่วนที่พูดถึงเศรษฐกิจดีและจะได้เงินนะครับจากภาษีเพิ่มขึ้นมาเพราะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับตรงไป
ครับ อืม
ห้าแสนล้านก็จะได้กลับมา หนึ่งแสนล้านก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับก็ได้มาเยอะนะครับแล้วก็
ครับ อืม
ดูเหมือนว่านโยบายจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ในโลกความเป็นจริงนะครับนักเศรษฐศาสตร์ศึกษากันว่าเวลารัฐบาลประเทศต่างๆใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ใส่เข้าไปร้อยบาทเศรษฐกิจมันขยายตัวเท่าไหร่มันก็เรียกว่าตัวคูณเศรษฐกิจใช่ไหมครับซึ่งไอ้ตัวคูณเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าดูจากตัวเลขของพรรคเพื่อไทยแล้วน่าจะคิดว่าตัวคูณเศรษฐกิจมันสูงมากๆซึ่ง
อืม อืม
เราก็ตั้งเครื่องหมายคำถามคือถ้ามันสูงมากก็ก็ดีไปนะครับก็จะมีเงินมาทำนโยบายแต่ถ้ามันไม่สูงอย่างที่พรรคเพื่อไทยคาดไว้แล้วส่วนใหญ่คนก็จะค่อนข้างสงสัยว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่านักเศรษฐศาสตร์ก็ยังเถียงกันไม่ตกฟากเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ในขณะที่มันเป็นค่าสูงก็ได้ค่าต่ำก็ได้นะครับมันขึ้นกับบริบทมากมายแต่พรรคเพื่อไทยดูเหมือนว่าเลือกเอาค่าสูงๆเพื่อที่ทำให้คล้ายๆกับบอกว่าเออเรามีเงินนะ
อืม
ถ้าได้มาจริงก็ดีแต่ถ้าไม่ได้มาล่ะ
อืม ครับ
มันก็จะมีผลตามมาซึ่งของพวกนี้ก็ควรต้องบอกด้วยนะครับ
อืม ๆ ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตนะครับอย่างที่บอกว่ามีเจ็ดสิบนโยบายมีสี่สิบสี่นโยบายนะครับที่เวลาบอกว่าต้นทุนนโยบายราคาเท่าไหร่
ครับ
เขาบอกว่าไม่มีต้นทุนเพราะว่านั่นคือการบริหารงบประมาณแผ่นดินปกติ
ครับ
พูดง่ายๆก็คืองบก้อนเดิมนี่แหละเอามาเกลี่ยไปเกลี่ยมาแล้วมันทำในสิ่งที่เขาโฆษณาได้นะครับ
อืม อืมๆครับ
ทีนี้ถ้าไปดูนโยบายว่าเขาบอกว่านโยบายอะไรทำแบบนี้ได้
อืม
บางตัวก็เป็นไปได้จริงนะครับแต่ว่าบางตัวนี้ก็มีเครื่องหมายคำถามเช่น
ครับ อืม
บอกว่าจะยกระดับสวัสดิการคนทั้งประเทศทั้งระบบ แล้วบอกว่าไม่ได้ใช้เงินเลยใช้ใช้ใช้ก้อนเดิมนะครับ
ครับ อืม
จะลดช่องว่างทางรายได้ให้ประชาชนมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนส่วนนี้ก็บอกว่าไม่ใช้เงินเลยเปลี่ยนงบประมาณเดิม นะครับจะปรับลดราคาค่าพลังงานค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าและจะทำยังไงให้น้ำมันมันลดราคามาได้โดยบอกว่าบริหารงบประมาณตามปกติไอ้ตัวนี้จะชัดเจนมากว่ามันไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ก็น่าเสียดายว่าพรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายที่ดูเหมือนก็เร้าใจนะครับแต่ว่า
ครับ
เรื่องการอธิบายแหล่งเงินนั้นยังผมยังคิดว่ายังให้ข้อมูลประชาชนไม่ค่อยครบเท่าที่ควรนะครับ
อือๆ ครับ ๆ อาจารย์พอดีเราเหลืออีกสักประมาณ สี่ นาที ห้า นาทีครับ ขออนุญาตอาจจะ เอ่อ กระชับนิดหนึ่งนะครับ เอาไปที่ก้าวไกลกันบ้างครับอาจารย์ครับ ก้าวไกลเนี่ยทาง ที ไอ บอกว่าใช้เงิน หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท จัดทำเอกสารดี แต่นโยบายมีความเสี่ยงที่จะถูกต่อต้าน อันนี้มันยังไงฮะ ถูกต่อต้านนี่คือยังไงฮะอาจารย์
คือ เอาเอาทำเอกสารดีก่อนนะครับอันนี้อันนี้ผมคิดว่าต้องให้เครดิตพรรคก้าวไกลนะครับเป็นพรรคใหม่ที่
อาๆ ครับ
อย่างน้อยนะครับศึกษานโยบายมาดีพรรค
อืม
นโยบายไหนราคาเท่าไหร่ ติดป้ายค่อนข้างตรงนะครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตแล้วก็ไม่ไปใช้เงินนอกงบประมาณอันนี้ก็ให้เครดิตนะครับแต่ว่าถึงเวลาจริงๆพรรคก้าวไกลไปเขียนว่านโยบายมีความเสี่ยงหรือเปล่าเป็นช่องที่กกต.กำหนดให้เขียนพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ค่อยพูดถึง
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ถ้ามาถามดูนะครับหลายเรื่องก็เป็นนโยบายที่ผมคิดว่าหลายคนก็อยากจะเห็นนะครับเช่นอยากจะปฏิรูปกองทัพนะครับอยากจะกระจาย
อ๋อ
งบประมาณนะครับไปสู่ท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นแต่ของอย่างนี้เนี่ยก้าวไกลระบุชัดเลยจะเอาจากกระทรวงทบวงกรมไหนโยกไปนะครับสู่ท้องถิ่นตรงนี้ให้เครดิตเขาแต่ถ้านโยบายแบบนี้บอกว่าไม่มีความเสี่ยงคือทำได้แน่ๆเนี่ยอันนี้ก็มีเครื่องหมายคำถามตัวโตอยู่ครับเพราะว่าจะถูกต่อต้านแน่นอนกองทัพนะครับกับหน่วยราชการนะครับจะดีไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าอยากจะเห็นว่าไหนๆทำมาดีสักขนาดนี้แล้วน่าจะระบุให้ครบถ้วนครับ
ครับ อืม ครับ อืม อื ม ครับ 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 อ่า ส่วนพลังประชารัฐล่ะครับอาจารย์ครับ พลังประชารัฐเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่สวัสดิการผู้สูงอายุ ใช้เงินกว่า ห้าแสน ล้านบาท แต่ว่าใช้เงินนอกงบประมาณเสมือนไม่มีต้นทุน อาจารย์ขยายความนิดนึงฮะ
ครับเอาพูดง่ายๆนะครับพลังประชารัฐนั้นหาเสียงเรื่องเรื่องนโยบายตัวหนึ่งก็คือน้ำมันประชาชนบอกว่าน้ำมันจะลดราคาลงทำไมลดราคาลงได้นะครับเขาก็บอกว่าอ่าเขาจะไม่เก็บภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันนะครับภาษีท้องถิ่นซึ่งก็ไปกับคู่กับภาษีสัมปทานมิตรนะครับแล้วก็ไม่เก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันด้วยวิธีนี้นะครับน้ำมันมันก็ต้องถูกลงแน่นอนนะครับแต่ว่าถามว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันไม่มีผลกระทบอะไรเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่แน่นอนครับ
ครับโอ้ ใช่ๆๆแบบฮวบเลย อืม ครับ
ภาษีสัมปทานมิตรกับภาษีท้องถิ่นน้ำมันเนี่ยปีหนึ่งนะครับเก็บกันได้
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท
ครับ
ก็แปลว่าถ้าคุณจะไม่เก็บ แล้วคุณจะต้องไปหาเงินจากที่ไหนอีก
ไอ
หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทมามาแทน
เออใช่
แล้วถ้าคุณไม่เก็บเงินกองทุนน้ำมันเลยนะครับกองทุนน้ำมันก็จ่ายออกไปจ่ายออกไปนะครับทุกวันนี้กองทุนน้ำมันก็ติดติดลบอยู่แล้วนะครับ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทจากการที่รัฐบาลประยุทธ์นี่นะครับเข้าไปแทรกแซงราคาน้ำมันอยู่แล้วมันก็ขาดดุลนะครับกองทุนนี้ก็ล่อแร่อยู่แล้วนะครับยังไม่รู้จะใช้ยังไงถ้างดเก็บเข้าไปอีกแล้วเมื่อไหร่จะใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้เรียกว่าเงินนอกงบประมาณดูเหมือนว่าไม่มีต้นทุนแต่จริงๆสุดท้ายเงินมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละครับมันก็ต้องหาที่อื่นมาโปะนะครับถ้าโปะไม่ได้ก็ต้องไปชดใช้จากงบประมาณอยู่ดีในที่สุดเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าให้ข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิดนะครับว่านโยบายต้นทุนต่ำนะครับ
อืม ครับ อืม <chuckles> อืม อื ม ครับ ครับ อะ ขอไปที่ประชาธิปัตย์บ้างครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวแฟนประชาธิปัตย์น้อยใจไม่ได้พูดถึงเลย ประชาธิปัตย์เนี่ยเห็นว่านโยบาย
ครับ
สิบเอ็ด ชุด ใช้เงิน หกแสนเก้าหมื่น ล้านบาทต่อปี ใช้เงินนอกงบ สี่แสน ล้านโดยประมาณ แต่ว่าไม่มีรายละเอียดว่าเงินมาจากไหนเหรอครับอาจารย์
ครับประชาธิปัตย์ก็มีส่วนคล้ายๆพลังประชารัฐนะครับคือไปใช้เงินนอกงบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญนะครับก็จะไปตั้งกองทุนเหมือนกับว่ากองทุนนั้นเรียกชื่อว่ามันกองทุนแล้วก็เสกเงินเข้ามาและเงินก็ไม่รู้มาจากไหนนะครับเช่นก็จะทำเรื่องกองทุนนะครับ
อืม ครับ
Startup เอส เอ็ม อี มีแต้มต่อซึ่งบอกว่าจะใช้เงินจะมีวงเงิน สามแสน ล้านเอามาช่วย เอส เอ็ม อี เอามาช่วย Startup ซึ่งฟังดูแล้วก็น่าสนใจนะครับ
ครับ
แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยกองทุนเนี่ย ก็ตั้งเป็นกองขึ้นมาได้เหมือนมีหมูออมสินอยู่ตัวหนึ่งแต่ถามว่าจะเอาเงินที่ไหนมาหยอดกระปุกหมูออมสินเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยก็บอกว่า
ครับ
ตรงนี้แหละครับมันไม่มีความชัดเจนนะครับว่าว่าจะไปเอาเงินมาจากไหนเขียนแค่ว่าจะใช้กองทุนภาครัฐ
อืม
และกองทุนภาครัฐนี่มันก็หมายความว่าจะตั้งกองทุนหนึ่งเพื่อไปเอาเงินมาจากอีกกองทุนหนึ่งมันก็ต้องมีที่ที่มาที่ไปของเงินอยู่ดีกระปุกออมสินตัวนี้ก็ต้องไปรับเงินมาจากที่ไหนก็ต้องระบุนะครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่งไอ้สามแสนล้านนี่เยอะแค่ไหนที่ผ่านมารัฐบาลไทยในยุคก่อนๆก็เคยตั้งกองทุนนะครับก็จะมีกองทุนวายุภักษ์นะครับใช้เงินหนึ่งแสนล้านกองทุน เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐก็ใช้อีก สองหมื่น ล้าน
ครับ
กองทุน Thailand Future Fund ใช้เงิน สี่จุดห้า หมื่นล้าน รวมกันสามกองทุนใหญ่ๆนี้ยังเล็กกว่ากองทุนประชาธิปัตย์เลย
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเงินประชาธิปัตย์จะมาจากไหน
อืม
แล้วก็การบริหารจัดการกองทุนว่าจะให้ เอส เอ็ม อี ให้ สตาร์ทอัพ เนี่ยจะแจกเงินกันยังไง ไอ้เรื่องใหญ่แบบนี้เนี่ยควรจะบอกประชาชนอยู่เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็น่าเสียดายว่าตั้งกองทุนเหมือนกับเงินมาฟรีแต่ไม่มีรายละเอียดนะครับ
ครับ อืม ๆ ๆ ส่วนรวมไทยสร้างชาตินี่เห็นว่าใช้เงินน้อยมาก น้อยที่สุดเลย แต่ ที ดี ไอ บอกว่าระบุต้นทุนการเงินต่ำกว่าความเป็นจริงเหรอครับ?
ครับ คือเขาบอกว่าเขาใช้เงินนะครับในบรรดาพรรคการเมืองต่างๆ เขาใช้อยู่แค่ สองแสนห้าหมื่น ล้านนะครับ แต่พอเข้าไปดูไส้ในนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าเขาพูดแต่ละตัวไว้เท่าไหร่ เราไปคำนวณตาม เราจะพบว่าเราได้ตัวเลขเยอะกว่าเขาหลายนโยบายมากเลยนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างรูปธรรมง่ายๆ เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มบัตรสวัสดิการ plus นะครับ เป็น พัน บาทต่อเดือนนะครับ และบอกว่าใช้เงินแค่ เจ็ดหมื่น ล้าน วิธีคิดง่ายๆก็คือคนที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่นะครับมีอยู่
ครับ
สิบสี่ สิบห้า ล้านคน คูณเข้าไปหนึ่งพัน
อืม
นะครับ ต่อเดือน คูณเข้าไป สิบสอง เดือนต่อปี มันก็ออกมาได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน มันไม่ใช่ เจ็ดหมื่น ล้าน มันคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้าน มันหายไปในหมื่นล้าน
ครับ
แล้วถ้าไปไล่นโยบายอื่นคล้ายๆกัน
อืม
เช่นนโยบายเบี้ยผู้สูงอายุอะไรต่างๆนะครับ เขาบอกว่าจะใช้เงินแค่ สี่หมื่น ล้าน เราคำนวณเราก็พบว่าได้ เจ็ดหมื่น ล้าน แปดหมื่น ล้าน อย่างนี้เป็นต้น ไล่นโยบายไหนมันออกมาคล้ายๆกันอย่างนี้หมดนะครับ
ครับ
ก็สงสัยว่า
อืม
น่าจะคิดเลขผิดเยอะนะครับ ก็แน่นอนว่าตั้งต้นนั้นใช้เงินไม่ค่อยเยอะเท่ากับพรรคอื่นนะครับ
<laughs>
แต่ไล่ไปไล่มาเออมันก็เป็นกอบเป็นกำมันก็ตรงนั้นก็หายตรงนี้ก็หาย
ครับ
ก็ก็น่าสงสัยอยู่ว่าเออทำไมคิดเลขไม่ค่อยถูกกันนะครับ
อืม
ที่เล่ามาเนี่ยนะครับ
<laughs>
คุณออฟก็เพื่อให้เห็นว่าเวลาพรรคการเมืองมาหาเสียงกับเราใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าจะให้โน่นให้นี่
ครับ อา
สุดท้ายเนี่ยประชาชนผมคิดว่าสำคัญที่สุดต้องถามว่าในโลกไม่มีของฟรีแล้วถ้าท่านจะให้ท่านเอาเงินมาจากไหน
ครับ
เงินที่ท่านจะให้มันทำให้ต้องหักอะไรออกไป
อืม
เช่นท่านจะให้สวัสดิการตัวนี้แล้วท่านบอกว่าไปเกลี่ยจากสวัสดิการเดิม
อืม
ก็แปลว่ามันต้องตัดของเดิม ของเดิมมันคืออะไร
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นผมกำลังคิดว่าเรากำลังจะเข้าสู่ตลาดช้อปปิ้งนโยบาย
อืม
ในห้างสรรพสินค้าคือตลาดการเมือง
ครับ
เรารู้ว่าเราจะได้อะไร แต่เราไม่รู้เลยว่าป้ายราคาที่แท้จริงของแต่ละนโยบายเป็นยังไง อันนี้คือโจทย์ใหญ่ของประเทศไทยในรอบนี้เลยครับ
อืม ครับ ๆ ๆ ถ้าวันเนี้ยสิ่งที่อาจารย์เล่าให้เราฟังเนี่ย เอ่อ มีคุณผู้ชมอยากจะไปอ่านเพิ่มเติม หรืออ่านแบบเต็ม อันนี้สามารถเข้าไปดูได้ที่ไหนยังไงครับอาจารย์ครับ?
ครับ เว็บไซต์กับ Facebook ของ ที ดี อาร์ ไอ ครับ ที ดี อาร์ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ส่ง คิว อาร์ Code ขึ้นมาครับ
ครับ
ตัวนี้จะเห็นบทความที่เราพูดถึงนี้นะครับ มีตัวเลขเยอะแยะวันนี้ครับ
อืม
วันนี้ท่านผู้ชมอาจจะฟังแล้วก็ตามตัวเลขไม่ทัน แต่พูดง่ายๆก็คือ
ครับ
แหมเราอยากจะได้พรรคการเมืองที่ ไหนๆที่ประชาชนเป็นเป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยตัวจริงนะครับและพรรคการเมืองอาศัยอาสานะครับจะมาทำงานให้ประชาชนเราอยากเห็นพรรคการเมืองให้ข้อมูลประชาชนให้ครบนะครับนโยบายท่านจะดีไม่ดีก็คงติติงกันได้แต่ว่าเรื่องอย่างนี้อยากให้อยากให้ให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาข้อมูลแบบครบถ้วนนะครับประชาชนจะได้ตัดสินใจถูกต้อง
ครับ อืม
และคงต้องฝากถึงกกตด้วยนะครับ
ครับ อา
กกตไม่ได้มีหน้าที่ไปบอกว่านโยบายพรรคการเมืองดีไม่ดี แต่ตามกฎหมายกกตนะครับ
ครับ
บอกไว้เลยว่ากกตขอข้อมูลจากพรรคการเมืองมาสามรายการใช่ไหมครับใช้เงินเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ
ใช้เงินเท่าไหร่กกตคงอาจจะไม่จำเป็นต้องไปนั่งคิดเงินเหมือนกับที่พวกเราไปนั่งคิดนะครับ
อืม ครับ
เรื่องอย่างนี้ควรให้พรรคฝ่ายค้านนะครับให้นักวิชาการให้สังคมให้สื่อ ไปคิดกันดูนะครับแล้วก็ปล่อยให้เป็นกระบวนการทางการเมืองไปนะครับแข่งขันนโยบายกันไปแต่ว่าให้ข้อมูลครบหรือเปล่านะครับ มีนโยบายที่หาเสียงกันนะครับเยอะแยะไปหมดแต่ไม่รายงานกกตไอ้ของอย่างเงี้ยเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับที่กกตควรจะต้องสั่งให้พรรคนั้นนะครับส่งข้อมูลมาหรือถามไปว่าเอาตกลงนโยบายอย่างเช่นของขออภัยที่ต้องยกตัวอย่างของภูมิใจไทยนี่นะครับ
อืม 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 ครับ ครับ
คุณจะพักหนี้สามปีเนี่ยตกลงเป็นนโยบายคุณจริงหรือเปล่าเพราะคุณไม่แจ้งกกต
เออ เพราะมันไม่มี อา ๆ
ใช่ไหมครับถ้าไม่ใช่นโยบายคุณก็อย่าเอาไปหาเสียงเพราะว่ามันผิดกติกานะแต่ถ้าเป็นนโยบายคุณก็แจ้งมาอย่างนี้นะครับ
ครับ เออแต่แต่ ครับ เออ แต่ แต่ กกต. ก็ยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมอาจารย์ จนถึงตอนนี้
เท่าที่เท่าที่ทราบไม่ได้ยินว่าทำอะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพรรคการเมืองส่งข้อมูลกกตแล้วนอกจากเอาขึ้นเว็บไซต์แล้วกกตทำอะไรอีกหรือเปล่า แล้วแบบฟอร์มกกตก็ต้องขอเรียนตามตรงว่าเป็นแบบฟอร์มที่แย่นะครับ
อืม โอ้โฮ
คือ ต้องพูดต้องพูดอย่างนั้นเลยนะครับก็คือให้แจกแจงรายนโยบายไงครับว่านโยบายกอไก่ใช้เงินเท่าไหร่เอาเงินมาจากไหน
เออ ๆ
พรรคการเมืองก็อาจจะตอบว่าเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นนะครับนโยบายขอไข่
เออ
ใช้เงินเท่าไหร่นะครับเอาเงินมาจากไหนก็บอกว่าเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีก
ครับ อืม
ไล่ไปไล่มาไอ้เก็บภาษีเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเอาไปใช้กี่นโยบายกัน
อา
เพราะฉะนั้นมันไม่เห็นยอดรวมครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ง่ายๆเลยนะครับครั้งต่อๆไปนี่กกตควรจะบอกเลยว่าเอาละแต่นโยบายแจกแจงมาแล้วรวมเบ็ดเสร็จซิพรรคของคุณมีกี่กี่สิบนโยบายเนี่ยจะใช้เงินเท่าไหร่
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
และเอาเงินที่มันต้องเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณแจกแจงซิมันมาจากกี่แหล่งแหล่งละเท่าไหร่เป็นตัวเลขกลมๆยอดยอดเดี่ยวด้วยคนก็จะเห็นแล้วก็จะรู้ว่าเออมันใช่หรือไม่ใช่นะครับ
อืม ครับ ครับ ๆ โอ้โฮ จริง ๆ วันนี้ข้อมูลที่อาจารย์นำมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมประชาชนคนไทยที่จะตัดสินใจออกไปกากบาทในวันที่ เจ็ด และ สิบสี่ อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาไปออกรายการทีวีหรือเวทีดีเบตของแต่ละพรรคเนี่ย อย่างที่อาจารย์ว่าฮะ ทุกคนจะพูดอย่างเดียวว่าได้อะไรให้อะไร แต่น้อยคนนักที่จะพูดว่าแล้วเงินเหล่านั้นเนี่ยมาจากไหน แล้วยิ่งพอไปดูอย่างที่อาจารย์บอกฮะ สิ่งที่นำเสนอกับกกตไป อ้าว ทำไมไม่มี หรือมีแต่ว่าทำไมตัวเลขเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดีมากเลยครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณมากนะฮะอาจารย์ฮะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคงได้ชวนมาคุยกันเพิ่มเติมนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับท่านที่สนใจก็ดูเว็บไซต์นะครับเพื่อหาบทความฉบับเต็มครับขอบพระคุณครับ
ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ